สวัสดีครับพบกับผมทนายวีรยุทธ์นะครับวันนี้มาถึงตอนที่ 436 นะครับดูย้อนหลังนะครับเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธ์จะปรึกษาหรือว่าจ้างหรือจะให้คำปรึกษาก็จะมีลิงก์ใต้คลิปวิดีโอในช่องทาง YouTube นั่นเองนะครับ และตอนที่ 436 เนี่ยก็เป็นคำถามจากแฟนคลับที่ ระบุมาว่าค่าเลี้ยงดูบุตรกับค่าเลี้ยงชีพนะเมื่อตอนจะจดทะเบียนหย่ากับสามีเนี่ยแตกต่างกันอย่างไร แน่นอนครับค่าเลี้ยงดูบุตรกับค่าเลี้ยงชีพเนี่ยชื่อก็แตกต่างกันอยู่แล้วนะครับโดยค่าเลี้ยงดูบุตรเนี่ยก็ปรากฏอยู่ในประมวลกฎหมายพระราชมาตรา 1598/38 นะครับซึ่งบัญญัติว่าค่าอุปการะเลี้ยงดูระหว่างสามีภรรยาหรือระหว่างบิดามารดากับบุตรนั้นย่อมเรียกจากกันได้ในเมื่อฝ่ายที่ควรได้รับการอุปการะเลี้ยงดูไม่ได้รับการอุปการะเลี้ยงดูหรือได้รับการอุปการะเลี้ยงดูไม่เพียงพอแก่อัตภาพนะครับค่าเลี้ยงดูเนี่ยศาลอาจให้เพียงใดหรือไม่ให้ก็ได้โดยคำนึงถึงความสามารถของผู้ให้ฐานะของผู้รับและพฤติการแห่งกรณีนะครับ แล้วก็ค่าเลี้ยงดูเนี่ย ตามมาตรา 1598/40 เนี่ยบัญญัติว่าให้ชำระเป็นครั้งคราวไม่ใช่ชำระเป็นเงินก้อนนะครับ ส่วนค่าเลี้ยงชีพเนี่ยก็มีบัญญัติอยู่ในมาตรา 1526 นะครับซึ่งบัญญัติ ว่านะครับในคดีหย่าเนี่ยถ้าเหตุแห่งการหย่าเป็นความผิดของคู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่เพียงฝ่ายเดียวและการหย่าจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งยากจนลงเพราะไม่มีรายได้จากทรัพย์สินหรือจากการงานที่เคยทำอยู่ระหว่างสมรสอีกฝ่ายหนึ่งจะขอให้ฝ่ายที่ต้องรับผิดจ่ายค่าเลี้ยงชีพก็ได้นะครับค่าเลี้ยงชีพให้นำมาตรา 1598/39 นะครับมาใช้บังคับกับ ค่าอุปการะเลี้ยงดูนะครับค่าอุปการะเลี้ยงดูมานำมาใช้บังคับกับค่าเลี้ยงชีพโดยอนุโลมนะครับตามมาตรา 1539 นะครับซึ่งมาตรา 1539 เนี่ยก็บัญญัติว่าศาลเนี่ยมีอำนาจที่จะแก้ไขเรื่องค่าเลี้ยงชีพของ ตัวภรรยาได้ถ้าหากว่าพฤติการรายได้หรือฐานะของคู่กรณีได้เปลี่ยนแปลงไปนะครับทีนี้ค่าเลี้ยงชีพกับค่าเลี้ยงดูแตกต่างกันอย่างไรค่าเลี้ยงดูบุตรเนี่ยกับค่าเลี้ยงชีพเนี่ย แตกต่างกันแน่นอนเพราะค่าเลี้ยงดูบุตรเนี่ยให้เฉพาะบุตรนะครับและตามกฎหมายเนี่ยบุคคลย่อมบรรลุนิติภาวะเมื่อมีอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์หรือบรรลุนิติภาวะโดยการสมรสถ้าเกิดว่าอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นก่อนเนี่ย ก็ตามกฎหมายแล้วเนี่ยฝ่ายบิดาหรือฝ่ายภรรยานะครับก็ไม่มีหน้าที่ที่ต้องชำระค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรแล้วถามว่าถ้าบุตรนะครับยังเรียนนะครับมหาวิทยาลัยอยู่ จะต้องใครเป็นคนออกถ้าตามกฎหมายเป๊ะๆบุตรก็จะต้องออกเองและบุตรจะหาเงินจากไหนอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าในตามหลักแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะทำสัญญานะครับเป็นสัญญาประนีประนอมหรือสัญญาท้ายบันทึกการหย่าได้ว่าจะให้สามีเนี่ยชำระค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรจนบุตรเมียอายุเกิน 20 ปีและเรียนจบปริญญานะครับจะศึกษาในประเทศหรือศึกษานอกประเทศหรือจะชำระค่าเทอมอะไรอย่างไรเนี่ยก็สามารถที่จะกำหนดกันได้นะครับแล้วค่าอุปการะเลี้ยงดูเนี่ยหากวันนี้กำหนด 5,000 นะครับอีก 5 ปีกำหนด 10,000 ก็สามารถทำได้นะครับเพราะว่าในมาตรา 1598 นะครับก็บัญญัติว่า ศาลเนี่ยมีอำนาจที่จะกำหนดค่าเลี้ยงชีพโดยคำนึงความสามารถผู้ให้นะครับหากผู้ให้เนี่ยอนาคตเนี่ยมีรายได้มากกว่าเดิมนะครับอย่างเช่นเดิมเป็นลูกจ้างอนาคตเป็นเจ้าของโรงงานเดิมเงินเดือนเป็นข้าราชการเงินเดือนแค่ 20,000 อนาคตอาจจะเงินเดือน 50,000 อย่างเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะกำหนด เป็น อนาคตได้ว่าศาลเนี่ยจะให้เท่าไหร่สมมตินะครับอันนี้สมมติเฉยๆนะครับส่วนค่าเลี้ยงชีพเนี่ยก็บัญญัติในมาตรา 1526 นะครับเป็นกรณีที่ภรรยาเนี่ยเรียกร้องจากสามีหรือสามีเรียกร้องจากภรรยาถ้าง่ายๆคือปกติแล้วภรรยาเนี่ยก็จะเรียกร้องจากสามีนะครับโดยอ้างว่าข้อที่1คือไม่มีรายได้พอจากทรัพย์สินหรือจากการทำงานที่เคยมีขึ้นอยู่ระหว่างสมรสนะครับ อย่างเช่นภรรยาเนี่ยเป็นแม่บ้านนะครับเคยทำงานร่วมกับกิจกรรมหรือกับสามีนะครับเป็นร้านขายวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับภรรยาเนี่ยก็ เมื่อหย่าเนี่ยแน่นอนว่าขาดรายได้จากการเปิดกิจการร้านก่อสร้างนะครับก็สามารถที่จะเรียกร้องให้ตัวฝ่ายชายเนี่ยชำระค่าเลี้ยงชีพได้นะครับโดยค่าเลี้ยงชีพเนี่ย ศาลเนี่ยให้นำบทบัญญัติในมาตรา 1539 นะครับสามารถที่จะกำหนดนะครับเป็นงวดงวดก็ได้นะครับโดยหรือชำระให้เป็นก้อนก็ได้นะครับ ส่วนมากนะครับก็ศาลก็จะมีคำพิพากษาให้ชำระเป็นรายเดือนมากกว่านะครับจากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับในส่วนของค่าเลี้ยงชีพนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าผู้หญิงเนี่ยทำงานนะครับเป็นทำงานไม่ใช่เป็นแม่บ้านนะครับอาจจะทำงานบริษัทหรือทำงานราชการเป็นครูอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนฝ่ายชายก็ทำงานเช่นกันนะครับโดยหลักแล้วเนี่ยฝ่ายหญิงก็จะเรียกค่าเลี้ยงชีพไม่ได้นะครับเพราะตามกฎหมายเนี่ยแม้จะเป็นความผิดของฝ่ายชายที่เป็นเหตุหย่าที่เป็นมีชู้เนี่ยแต่ว่า กรณีเช่นนี้เนี่ย ถือว่าผู้หญิงเนี่ยมีรายได้นะครับจากทางอื่นอยู่แล้วนะครับเพราะตามกฎหมายใช้คำว่าการจะเรียกค่าเลี้ยงชีพได้เนี่ยจะต้องไม่มีรายได้พอจากทรัพย์สินหรือจากการงานตามที่เคยทำอยู่ระหว่างสมรสเมื่อฝ่ายหญิงมีอาชีพก่อนสมรสหรือระหว่างสมรสเนี่ยก็จะเรียกค่าเลี้ยงชีพไม่ได้อันนี้คือจึงต่างกันนะครับค่าเลี้ยงดูบุตรเนี่ยให้กับบุตรส่วนค่าเลี้ยงชีพเนี่ยให้ภรรยานะครับ การฟ้องเนี่ยก็ จะ อ้างคนละเหตุกันนะครับ ทีนี้ คำถามที่น่าสนใจอีกคำถามหนึ่งก็คือ หากไม่ให้ค่าเลี้ยงดูบุตร แต่ว่าสามีภรรยานะจดทะเบียนสมรสกันภรรยาจะได้ค่าเลี้ยงดูหรือไม่คำตอบก็คือได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าในมาตรา 1598/38 เนี่ยค่าเลี้ยงดูระหว่างสามีภรรยาเนี่ยย่อมเรียกจากกันได้ในเมื่อฝ่ายที่ควรได้รับอันเลี้ยงดูไม่ได้รับอันเลี้ยงดูนะครับ จะต้องเป็นฝ่ายที่ควรได้รับการอุปการะเลี้ยงดูนะครับไม่ได้รับการเลี้ยงดูนะครับถ้าฝ่ายชายยากจนฝ่ายหญิงมีเงินเนี่ยจะฝ่ายหญิงก็แน่นอนก็ไปเรียกจากฝ่ายชายไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่า ฝ่ายหญิงเนี่ยไม่ใช่ฝ่ายที่ควรได้รับการอุปการะเลี้ยงดูนะครับทีนี้ค่าเลี้ยงดูของฝ่ายหญิงเนี่ยจะกำหนดอย่างไรก็แน่นอนก็กำหนดตามฐานะนะครับ ของผู้รับและพฤติการแห่งกรณีอย่างเช่นนะครับ ไม่มี ค่าเลี้ยงดู ค่ากินอยู่ค่าใช้จ่ายนะครับ อย่างนี้ก็เป็นค่าเลี้ยงดูทีนี้คำถามก็คือ ค่าเลี้ยงดูกับค่าเลี้ยงชีพเนี่ยถ้าเรียกพร้อมกันได้ไหมแน่นอนว่า อาจ จะมีคดีนะครับหลายๆเรื่องเนี่ยก็จะต้องขอไว้ก่อนนะครับในส่วนค่าเลี้ยงดูภรรยาขอทั้งค่าเลี้ยงชีพขอทั้งค่าเลี้ยงดูขอทั้งค่าเลี้ยงดูบุตรนะครับค่าเลี้ยงดูภรรยาขอทั้งค่าเลี้ยงดูบุตรโอ้โหขอเยอะแยะมากมายเลยอันนี้คือโดยหลักเนี่ยทางปฏิบัติเนี่ยถ้า เขา ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมีทรัพย์สินหรือมีรายได้พอเนี่ยก็จะเรียกไปแบบนี้นะครับส่วนศาลจะให้เต็มทำคำขอหรือไม่เนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่ง ไม่ใช่ว่าเราเรียกไปค่าเลี้ยงดูบุตรเนี่ยเราเรียกไป 20,000 ศาลจะให้ 20,000 มันไม่ใช่นะครับเพราะว่าศาลเนี่ยก็อาจจะต้องดูใบเสร็จด้วยว่าท่านเนี่ยได้ชำระค่าเลี้ยงดูบุตรเนี่ย เป็นจำนวนเท่าไหร่คำถามต่อมาก็คือค่าเลี้ยงดูบุตรเนี่ย จะดูอย่างไรนะครับในเมื่อ เราใช้จ่ายประจำวันของบุตรเนี่ยเราใช้จ่ายตามจริงเราไม่มีใบเสร็จอยู่แล้วค่ากินอยู่เราไปเซเว่นคงไม่เก็บใบเสร็จเอาไว้แล้วใบเสร็จก็ไม่ระบุด้วยว่าเราใช้อะไรใช่ไหมแต่ถ้าไปตลาดนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยเราให้เงินสดถูกไหมฮะทีนี้ศาลก็จะต้องดูว่าเด็กเนี่ย ใช้จ่ายตามฐานะของเด็กแล้วเนี่ยเป็นลูกคนมีเงินหรือไม่มีเงิน ลูกคนมีเงินควรจะต้องใช้จ่ายเท่าไหร่ลูกคนไม่มีเงินควรจะใช้จ่ายเท่าไหร่อย่างนี้อาจจะคำนวณในเบื้องต้นเป็นประมาณได้เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะตีราคาตรงนี้ได้แน่นอนนะครับส่วนค่าเทอมอะไรพวกนี้มันแน่นอนว่าตามใบเสร็จที่ปรากฏ นะครับก็ถ้าคลิปวิดีโอนี้นะครับในตอนที่ 436 มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทนายวีรยุทธนะครับพบกันใหม่วันหน้าสวัสดีครับ